ไก่พัทลุงวศูนย์ศูนย์ จากพัทลุงแจ้งข่ายพัทลุงทุกสถานีวยี่สิบสี่แปดศูนย์ศูนย์เตรียมวสี่วสิบหกเหตุการณ์วสี่วสิบผู้นำหน่วยและนามผู้รับ พัทลุงขออนุญาตขายข้างเคียงสักครู่จากพัทลุงเจ็ดห้าเก้า
เวลาแปดนาฬิกา
ขายพัทลุงพัทลุงวสี่วสิบหกเหตุการณ์วสี่วสิบผู้นำหน่วยและนามผู้รับ กองสืบจากพัทลุงวสองวสิบหกเลย
กองสองกองสืบวสิบหกสี่ เหตุการณ์ ปกติเปลี่ยน กองสืบหนึ่งวสิบกองสืบดาบตำรวจสมโพธิเปลี่ยน
พัทลุงทราบกองสืบวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติกองสืบหนึ่งวสิบกองสืบ ดาบตำรวจสมโพธิชัยวัฒน์เลย
ชัยวัฒน์วันหกสี่ปกติ เหตุเพลิงไหม้กุฏ วัดเขาเด้งออกพระมรณะ หนึ่งรูป ร้อยตำรวจชนะ
พัทลุงทราบชัยวัฒน์วสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติชัยวัฒน์หนึ่งวสิบชัยวัฒน์ ร้อยตำรวจเอกชนะ เขาเจสนเพชร
เกิดวันที่หกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจตรงชัยริ
พัทลุงทราบเขาเจสนวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจธงชัยควนขนุนเพชร
ขนุนวสิบหกสี่ เหตุการณ์ปกติควนขนุนหนึ่งวสิบควนขนุนร้อยตำรวจตรีทุพจน์
พัทลุงทราบควนขนุนวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติควนขนุนหนึ่งวสิบควนขนุนร้อยตำรวจตรีสุพจน์ปากพยูนเพชร
ปากพิยนวัที่หกสี่จับกุมผู้ต้องหาลักทรัพย์ และมียาเสพติดชนิดยาบ้า ไว้ในความครอบครองหนึ่งรายหนึ่งคน ของกลางยาบ้าจำนวนหนึ่งเม็ดปากพยูนหนึ่งวัดสิบปากพยูนดาบตำรวจชัยลินเจ็ด
พัทลุงทราบปากพยูนวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติผักแก้ไขจับกุมผู้ต้องหาลักทรัพย์และพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางยาบ้าจำนวนหนึ่งเม็ด ปากพยูนหนึ่งวสิบปากพยูนดาบตำรวจ ชัยรินตามโหมดเปลี่ยน
ตำรวจวัดหกสี่เหตุการณ์ปกติตำรวจหนึ่งวสิบตำรวจร้อยตำรวจโทสุนทรเปลี่ยน
พัทลุงทราบตำรวจวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติตำรวจหนึ่งวสิบตำรวจ ร้อยตำรวจโทสุนทร ป่าพยอมเปลี่ยน
ป่าพยอมวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติป่าพยอมหนึ่งวสิบป่าพยอมร้อยตำรวจโทอนันต์แบบ
พัทลุงทราบป่าพยอมวสิบหกสี่ เหตุการณ์ ปกติป่าพยอมหนึ่งวสิบป่าพยอมร้อยตำรวจโทอนันต์ กงราเปลี่ยน
วสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ปากเท้าครับ
พัทลุงทราบกงราวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติกงราหนึ่งวสิบกงรา ร้อยตำรวจตรีประภาพันธ์บรรพตเปลี่ยน
บรรพตวสิบหกสี่ปกติบรรพตหนึ่งวสิบบรรพตดาบตำรวจบุญช่วย
พัทลุงทราบบรรพตวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติบรรพตหนึ่งวสิบบรรพต ดาบตำรวจบุญโชติ ป่าบอนเปลี่ยน
ป่าบอนวสิบหกสี่ อุบัติเหตุจราจรเกิดหนึ่งรายมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน ป่าบอนหนึ่งวสิบป่าบอนร้อยตำรวจโทกมล
พัทลุงทราบป่าบอนวสิบหกสี่อุบัติเหตุจราจรเกิดขึ้นหนึ่งรายมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนป่าบอนหนึ่งวสิบป่าบอน ร้อยตำรวจโทกมลบางแก้วเปลี่ยน
บางแก้ววบกสี่การปกติบางแก้วหนึ่งวสิบบางแก้วดาบตำรวจอดิศักดิ์
พัทลุงทราบบางแก้ววสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติบางแก้วหนึ่งวสิบบางแก้ว ดาบตำรวจอดิศักดิ์ นักครินทร์เปลี่ยน
นักเรียนวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติ นักเรียนหนึ่งวสิบนักเรียนร้อยตำรวจโทบุญเกียรติ
พัทลุงทราบนครินทร์วสิบหกสี่เหตุการณ์ปกตินครินทร์หนึ่งวสิบนครินทร์ ร้อยตำรวจโทบุญเกียรติทะเลน้อยเปลี่ยน
ทะเลน้อยวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติ ทะเลน้อยหนึ่งวสิบทะเลน้อยร้อยตำรวจโทพยัคฆ์
พัทลุงทราบทะเลน้อยวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติทะเลน้อยหนึ่งวสิบทะเลน้อย ร้อยตำรวจโทพยัคฆ์ นาคยาเปลี่ยน
นากยาดวสิบหกสี่ปกตินากยาดหนึ่งวสิบนากยาดดาบตำรวจสุรการเปลี่ยน
พัทลุงทราบนาคยาดวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกตินาคยาดหนึ่งวสิบนาคยาด ดาบตำรวจสุรการ โคกจะงายเปลี่ยน
โคกชายวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติโคกชายหนึ่งวสิบโคกชายร้อยตำรวจตรีเอกพล
พัทลุงทราบโคกจะงายวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติโคกชายหนึ่งวสิบ โคกจะงาย ร้อยตำรวจตรีเอกพลลำปำเปลี่ยน
ลำปำบกสี่เหตุการณ์ปกติ ลำปำหนึ่งวสิบลำปำ ร้อยตำรวจโทปราโมทเปลี่ยน
พัทลุงทราบลำปำวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติลำปำหนึ่งวสิบลำปำ ร้อยตำรวจโทปราโมทนางคำเปลี่ยน พัทลุงทราบนางคำวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติบางแก้วสามหนึ่งหนึ่งวสิบนางคำ ดาบตำรวจชำนาญ จากพัทลุงแจ้งผู้บังคับบัญชาข่ายพัทลุงทราบ ผลการวสี่วสิบหกเหตุการณ์และนามผู้รับในข่ายพัทลุงทุกสถานี วงระยะแต่ ศูนย์หก ยี่สิบศูนย์ศูนย์ถึงศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พัทลุงสามารถดำรงการติดต่อสื่อสารกับทุกสถานีได้ ได้รับรายงานการจับกุมดังนี้สภ.ปากพยูนจับกุมผู้ต้องหารักทรัพย์ และพรบยาเสพติด ยาบ้าหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางยาบ้าจำนวนหนึ่งเม็ดสภ.อื่นรายงานเหตุการณ์ทั่วไปปกติ หัวหน้าหน่วยวสิบประจำสภ.จากพัทลุงแจ้งพัทลุงหกเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงห้าเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงสี่เปลี่ยน พัทลุงสี่ทราบข้อมูลที่รายงานจากพัทลุงแจ้งพัทลุงสามเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงสองเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงหนึ่งเปลี่ยน พัทลุงหนึ่งทราบข้อมูลที่รายงาน จากพัทลุงเลิกวสิบหกเหตุการณ์และนามผู้รับพัทลุงดาบตำรวจวีระคงพันธ์วสี่เวรศูนย์สื่อสารจากพัทลุงแปดศูนย์เจ็ด